สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัวค่ะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้ค่ะ Toyota Legender 2.8 ขับ 2 ค่ะ เป็นปี 2020 นะคะ มาในราคาโปรโมชั่นค่ะ 1,100,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถสีแดงแบบนี้ค่ะ black top หลังคาดำนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศาเลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าค่ะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light นะคะ ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยางปี 2022 เลยนะคะ แล้วก็ตัวแม็กค่ะ สี two-tone แบบนี้นะคะ อัลลอยขอบ 20 ค่ะ ทางด้านของตัวกระจกมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องนะคะ ด้านข้างมาให้แบบนี้เนาะ ตัวกล้องเขามีให้รอบคันเลยนะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมค่ะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหยกพามาดูภายในกันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในจะเป็นสี two-tone เช่นเดียวกันนะคะ สีดำตัดแดงค่ะ เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนนะคะ เป็นออโต้4บานเลยนะคะ central lock มีมาให้นะคะ ชุดลำโพงของเขาจะเป็น JBL ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูนะคะ หรือว่าด้านในนะคะ รวมไปถึงมีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ด้วยค่ะ Parking Sensor มีให้รอบคันเลยนะคะ รวมไปถึงตัวพวงมาลัย Multi Function ค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัวเพิ่มเสียง ลดเสียง รับสายวางสาย แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนั่นเองค่ะ ใต้พวงมาลัยยังมีเป็นตัว Airbag นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนค่ะ รวมไปถึง cruise control ปรับความเร็วคงที่นะคะ แล้วก็ตัว Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นแก๊ส speed เกียร์มีพร้อมใช้งานเลยค่ะ ส่วนตัวเรือนไมล์นะคะ100,000นะคะ 16,000 กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวหน้าจอเขาเป็น touch screen นะคะ มาพร้อมกับตัว Navigator นะคะ รวมไปถึงตัว Air Auto นะคะ ตัวเกียร์ออโต้เช่นกันค่ะ ก็จะมี Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode รวมไปถึงตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดนั่นเองนะคะ ตัวเบาะเขาจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยเช่นกันค่ะ ภายในนะคะหรูหราแบบนี้นะคะ ตัวเบาะสีดำนะคะ ตัดแดง two-tone แบบนี้ค่ะ ตัวเบาะหนังนะคะ ไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ภายในห้องโดยสารก็จะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวยางของเขาก็แน่น ๆนะคะ พร้อมใช้งานแบบนี้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ตัวรถสีแดงแบบนี้นะคะ ดูหล่อดูดันมากๆนะคะ ชุดยางอะไหล่อยู่ครบค่ะ รวมไปถึงเซ็นเซอร์นะคะ มีให้รอบคันค่ะ ตัวกล้องมองหลังมีพร้อมนะคะ ตัวฝาท้ายเขาเป็นออโต้นะคะ ตัวนี้ เปิดเข้ามานะคะ ภายในเขาเป็นรถ7ที่นั่งแบบนี้นะคะ ลูกค้าภายในกว้างขวางมากๆค่ะ ตัวเบาะนะคะ ก็แน่นๆนะคะ แล้วก็ตัวเพดานนะคะเกลี้ยงๆเช่นกันค่ะ ตัวแอร์ราวเขาก็มีให้รอบคันนะคะ ตัวเบาะเขาสามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ รวมไปถึงตัว ไฟท้ายนะคะ แบบ light guiding เรียงเส้นให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ และยังได้เป็นตัว black top หลังคาดำด้วยนะคะ เปิดให้ดูนะคะภายในนะคะนี่นะคะ ไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ตัวเบาะแบบนี้เลยนะคะ รวมไปถึงยังได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เช่นกันค่ะ โทรสายโดยตรงนะคะ ไม่ผ่านนายหน้าค่ะ 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดในส่วนอื่นไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ